สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาเข้าสวนอีกแล้ว โอ้ มาเบิ่งต้นผักอีตู่ มาเบิ่งต้นผักหอมบัว มาเบิ่งต้นบักพริก ครับผม มื้อนี้สิมาอัปเดตว่าฉีดยา บ่แม่นฉีดยา ฉีดอันนั่นกันมดแมงแล้วมันเป็นจั่งใดครับ โอ้ย ให้เบิ่งก่อน บักพริกก็เขียวดีอยู่ แต่ว่าบ่ได้แตกปานใด มดแมงก็บ่มีแล้วล่ะ แต่บ่แตก อ้าว บักอันนี้เพิ่นมาเป็นดอกไวแท้เนี่ย อยู่ในกระถางนะ บักเขือเคียน้อย ผักชีก็เป็นดอกแล้ว ดีคือกัน เห็นบ่บักพริก เด็ดยอดแล้วก็แตกอยู่ แต่หังใบกูดคือเก่าอยู่ สิใส่ปุ๋ยแนวใดเนาะ บัดนี้เนาะ ค่อยสิได้กินหน่วย กินหน่วยของมัน แต่คันนี้เป็นงามที่สุดคือกับหอม หอมแบงอยู่ในกระถางเดียวกันกับอันหอมบัว ในกระถางเดียวกันกับบักพริกนี่แหละ ครับ เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้ โอ้ย มันเป็นเหลืองๆ อยู่เลยวะเนี่ย ตึกต้นยังไงเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาออกเอาลงดินดีกว่า บักพริกมันใบกรูด มันใบหยิก อันฮะ งามแน่แต่อันต้นหอมนี่ล่ะ สั่งซื้อพันธุ์มันมา แตกดีดี ผักอีตู่เอาลงดินก็โอเคอยู่ครับ ผักอีตู่ลาวคุณตรู แต่นี่เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วนี่ โอ้ย มันยังไงเนี่ย นี่ ดำๆ เนี่ย มันเป็นเนี่ยงเนี่ย มันเป็นไอ้ เป็นเพลี้ย เพลี้ยผีบ้ามาขึ้นฮอดอันผักอีตู่ไทย เอ้ย อันนี้ข่ายักษ์ ไปขอพันธุ์เพิ่นมา ขอมาอยู่สองต้น เกิดดีๆ เกิดดีอยู่ ส่วนผักอีตู่ไทยก็ เอ๊ะ ต้นอันนี้มันคือตายวะ เดี๋ยว ผู้ใดมาเฮ็ดให้มันคือตายวะ โอ้ ผักตำนิล โอ้ สาเหตุเป็นหยังค่อยตายเนาะ อิหยังกัดมันหน่อยเนาะ มีแนวกัดมัน ตายเรียบร้อยเลย โอเค ตายก็ซ่างมัน มันขึ้นใหม่ เขี้ยมันหลายอยู่แถวนี้ ครับ บาดนี้สิเฮ็ดใหม่แบบใหม่แล้วบาดนี้ สิเอาลงดินเบิดเลย ตั้งโอใส่ลงดินก็งาม สิเอาลงดินเบิดเลย มันเป็นแปลงเนาะ อิหยังอยู่นี่ คือยอดกูดแถวนี้ บักพริกอยู่นี่ก็ยอดกูดคือกัน เอ้ย ผู้ใดมีความรู้เรื่องแก้ไขยอดกูดได้เนาะ ไปขอเบิ่งในยูทูบใหม่ โอเคครับ แต่ว่าเพลี้ยเพื่อเนี่ยบ่มีหรอกล่ะ ฉีดได้อาทิตย์หนึ่งครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ นี่มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 28 ธันวาคม 63 ครับ มาอัปเดตให้เบิ่งกัน สวนข้างบ้าน สวนข้างบ้าน อีตู่ไทยงามๆ เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องหมอนข้าง Channel เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ